ต่อไปจะเป็นการเซตค่าสั่งงานจากภายนอกนะครับ ก็จะมีการสั่งงาน start stop กับทางหมุนจากภายนอกนะครับ โดยใช้ selector 3 ทางนะครับ การ wiring ก็จะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ ก็จาก selector เข้า FWD REV แล้วก็ GND นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเซตค่ากันนะครับ พารามิเตอร์การสั่งงานจากภายนอกก็คือจะเป็น P 0.02 นะครับ เซตเป็น 1 นะครับก่อนอื่นก็กดที่ PRG นะครับ P0 Enter ไปที่ P 0.02 นะครับ แล้วกด Enter เปลี่ยนจากค่า 0 เป็น 1 แล้วกด Enter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็น forward นะครับ บิดตรงกลางก็คือจะเป็นการ stop นะครับ บิดขวาก็จะเป็น reverse นะครับ บิดตรงกลางก็จะเป็นการ stop นะครับ